สวัสดีค่ะยอดกัลยาณมิตรที่เคารพรักทุกท่าน
สวัสดีครับลูกหลวงพ่อหลานคุณยายผู้มีบุญทุกท่าน
ในวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่พวกเราจะได้มาสั่งสมบุญบารมีดำเนินตามแบบอย่างของยอดนักสร้างบารมีในกาลก่อน
บุญที่เราได้ทำไว้ดีแล้วนี่เองนะครับก็จะย้อนมาส่งผลต่อเราอย่างแน่นอนครับ แม้ว่าขณะที่เราทำความดีนั้นจะไม่มีใครเห็นก็ตาม แต่เชื่อไหมครับว่าผีสางนางไม้หรือกายละเอียดทั้งหลาย เขาเห็นและเขาก็จะลงปกปักรักษาเราตลอดเวลาทีเดียว
ค่ะ
เหมือนกับเรื่องของอุบาสิกาที่จะนำมาเล่าในวันนี้นะครับซึ่งท่านทำความดีอยู่เพียงลำพังบนปราสาทชั้นที่7แต่ทว่าเทวดาก็ยังมาเห็นจนได้จึงได้มอบโชคลาภให้ เราไปติดตามเรื่องราวของอุบาสิกาท่านนี้กันนะครับ
ย้อนไปในครั้งพุทธกาล ณ แคว้นอวันตี ได้มีเมืองเมืองหนึ่ง มีต้นไผ่เกิดขึ้นจำนวนมาก เรียงรายเป็นทิวแถว ล้อมรอบกำแพงเมืองทั่วทุกสารทิศ ด้วยเหตุนี้เอง เมืองนี้จึงมีนามว่า เวลุกันตกะนคร นอกจากจะมีเรื่องเล่าถึงต้นไผ่แล้ว ภายในนครแห่งนี้ ยังมีเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์ที่ได้รับการกล่าวขานกันไปทั่ว นั่นคือเรื่องราวข้าวสาลีที่ตักเท่าไหร่ก็ไม่มีพร่อง ของอุบาสิกาผู้มีนามว่า นันทมารดาอุบาสิกา
นันทมารดานั้นเป็นอริยสาวก ผู้ได้บรรลุธรรมขั้นอนาคามีแล้ว นางปราศจากซึ่งสังโยชน์5ประการ สามารถละจากกามราคะ และปฏิฆะคือ ความขุ่นข้องหมองใจเป็นต้นได้ นางเป็นกุลสตรีที่มีความงามทั้งน้ำใจ และกิริยามารยาทเป็นอุบาสิกาคนสำคัญ ที่คอยอุปถากบำรุงเลี้ยงพระภิกษุสงฆ์อยู่เสมอ เรื่องที่กล่าวถึงสมบัติที่ตักไม่พร่องของนางนั้น เกิดขึ้นในค่ำคืนวันหนึ่ง ในยามเย็นของวันนั้น นันทมารดาอุบาสิกา ได้นั่งอยู่ภายในห้องบนปราสาทชั้นที่7นางได้เจริญสมาบัติหยุดในหยุดเรื่อยไป ตั้งแต่ยามเย็น จนกระทั่งถึงเวลาเที่ยงคืน จึงออกจากสมาบัตินั้น แล้วดำริภายในใจว่า เราจะยังราตรีที่เหลืออยู่นี้ ให้ล่วงไปด้วยสิ่งใดหนอ จึงระลึกขึ้นว่า ความยินดีอะไรเล่า จะเทียบได้กับความยินดีในธรรม ดังนี้แล้วจึงตั้งใจว่า จะกระทำเวลาของค่ำคืนที่เหลืออยู่นี้ ให้ล่วงผ่านไป ด้วยการสาธยายธรรมของพระพุทธองค์
นันทมารดาอุบาสิกาจึงระลึกถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระบรมศาสดาเมื่อครั้งที่พระพุทธองค์ได้ประทับอยู่ณปาสานกเจดีย์ ซึ่งในครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสพระธรรมเทศนาแสดงปารายนสูตรเพื่อตอบปัญหาแก่ศิษย์ของพราหมณ์ภาวรี16คน ที่ได้นำเอาปัญหาที่พราหมณ์ภาวรีผูกขึ้น16ข้อมาทูลถาม เมื่อทรงตอบปัญหาในครั้งนั้นจบลงศิษย์ของพราหมณ์พร้อมบริวารต่างก็ได้บรรลุอรหัตผล ฝ่ายนันทมารดาได้ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธองค์ในครั้งนั้นแล้วนางจึงสวดมนต์บทปารายนสูตรนี้เป็นทำนองสรพัญญะ ด้วยน้ำเสียงที่ไพเราะแจ่มใสไม่แหบเครือและเต็มเปี่ยมด้วยความเลื่อมใสศรัทธา
ขณะที่นันทมารดาอุบาสิกา กำลังสวดสรพัญญะอยู่นั่นเอง ท้าวเวสสวรรณมหาราช หนึ่งในเทพราชาทั้งสี่ที่ปกครองสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา พระองค์พร้อมด้วยบริวารยักษ์จำนวนมาก ไปประทับบนรถ ที่ชื่อว่า นาริวาหนะ ได้เสด็จผ่านมาเบื้องบนปราสาทของนางพอดี เมื่อท้าวเวสสวรรณ ได้สดับเสียงสวดมนต์ที่ไพเราะจับใจ ของนันทมารดาแล้ว เสียงนั้นได้ตรึงให้พระองค์ ต้องทรงหยุดเทวรถ แล้วทรงถามเหล่าบริวารว่า พวกเจ้า นั่นเสียงอะไรกัน ฝ่ายยักษ์บริวารก็ทูลว่า นั่นคือเสียงสวดมนต์ทำนองสรพัญญะ ของนันทมารดาอุบาสิกาพระเจ้าค่ะ ด้วยความเคารพในธรรม ท้าวเวสสวรรณ จึงเสด็จลงจากเทวรถ แล้วทรงประทับนิ่งด้วยอาการดุษฎี แล้วสดับเสียงนั้น ด้วยจิตที่เลื่อมใส
ครั้นนันทมารดาได้สวดสรพัญญะบทปารายนสูตรจำนวน250คาถาจบลง ท้าวเวสสวรรณมหาราชจึงทรงเปล่งสาธุการเสียงดังว่า สาธุน้องหญิงสาธุเราไม่เห็นอะไรที่จะต่างกันเลยระหว่างวันที่พระพุทธเจ้าตรัสบทนี้ที่ปาสานกเจดีย์และณที่นี่ท่านก็ได้กล่าวทำบทนี้อีก แม้นางจะได้ยินเสียงอมนุษย์ที่น่าเกรงขาม แต่นันทมารดาซึ่งได้บรรลุอนาคามีแล้ว ท่านมิได้หวั่นไหวหวาดกลัวเลยได้ย้อนถามกลับคืนไปว่า ดูก่อนท่านผู้มีภักดิ์อันเจริญ ท่านคือใครกันเล่าเป็นนาคยักษ์หรือเทวดาหรือว่าเป็นมารเป็นพรหมกันแน่
ฝ่ายท้าวเวสสวรรณได้ตรัสตอบว่า ดูก่อนน้องหญิง เราเป็นท้าวเวสสวรรณมหาราชพี่ชายของเธอ
นันทมารดาเมื่อรู้ว่าบุรุษนี้เป็นท้าวเวสสวรรณ นางจึงกล่าวต้อนรับด้วยถ้อยคำไพเราะว่า ดีละท่านผู้มีภักดิ์อันเจริญถ้าเช่นนั้นขอทำบรรยายที่ดิฉันได้สวดแล้วนี้จงเป็นเครื่องต้อนรับแด่ท่าน
ด้วยความเอ็นดูต่อนาง ท้าวเวสสวรรณจึงตอบรับ พร้อมทั้งแจ้งข่าวอันเป็นมงคลแก่นางว่า ดูก่อนน้องหญิง ดีแล้ว นั่นจงเป็นเครื่องต้อนรับแก่เรา แต่ในวันพรุ่งนี้ ภิกษุสงฆ์มีท่านสารีบุตรและท่านมหาโมคคัลลานะเป็นประมุข ท่านยังไม่ได้ฉันเช้า จักมาถึงเวรุกันตะนคร ในวันพรุ่งนี้ ขอเธอพึงอังคาสเหล่าภิกษุสงฆ์เหล่านั้นเถิด แล้วจงอุทิศทักษิณาทานนี้ให้แก่เราด้วย ก็การทำอย่างนี้แล จักเป็นเครื่องต้อนรับแก่เรา
จากนั้นท้าวเวสสวรรณก็กระทำสักการะแก่นางนันทมารดา โดยบันดาลให้ยุ้งฉางที่บรรจุข้าวสาลีของนันทมารดาซึ่งมีอยู่จำนวน 1,250 ยุ้งให้เต็มเปี่ยมบริบูรณ์ไปด้วยข้าวสาลีแดงที่สมบูรณ์งดงาม พร้อมทั้งทรงอธิษฐานว่า ขอข้าวสาลีเหล่านี้จงอย่าได้สิ้นไป ตลอดเวลาที่อุบาสิกานี้ยังเที่ยวไปอยู่ ด้วยเหตุนี้เองตลอดเวลาที่นางนันทมารดายังมีชีวิตอยู่ ยุ้งข้าวสาลีแดงทั้ง 1,250 ยุ้งไม่เคยพร่องลงเลย แม้ว่านางจะนำข้าวออกมาถวายทานหรือนำแจกจ่ายแก่มหาชนจำนวนมากเพียงใด ยุ้งข้าวก็กลับเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ดังเดิม มหาชนทั้งหลายจึงไม่เคยเห็นพื้นชั้นล่างของยุ้งข้าวสาลีแดงเลย นับตั้งแต่นั้นมาจึงมีสำนวนโวหารเปรียบเปรยว่า เต็มเปี่ยมไม่มีพร่องเหมือนเรือนยุ้งของนันทมารดา
ฝ่ายนันทมารดานั้น เมื่อได้ยินข่าวอันเป็นมงคล จากท้าวเวสสวรรณว่า รุ่งเช้าเราภิกษุสงฆ์โดยมีพระสารีบุตรและพระมหาโมคคัลลานะ จะมาถึงเวลุกันตกะนคร นางดีใจมาก ได้รีบสั่งให้คนรับใช้ ให้ตระเตรียมไทยธรรม และโภชนาหารอันประณีต ในปราสาทของตน ครั้นรุ่งเช้า เมื่อพระเถระ พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ มาถึงอารามนี้แล้ว นางจึงให้บุรุษผู้หนึ่ง ไปกราบนิมนต์พระภิกษุทุกรูป ให้มาฉันภัตตาหารที่ปราสาทของตน
เมื่อถวายภัตตาหารแด่ภิกษุสงฆ์จนเสร็จเรียบร้อย ครั้นในเวลาเสร็จภัตกิจแล้ว นันทมารดาอุบาสิกา จึงออกมานั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง เมื่อพระสารีบุตรถามว่า ท่านทราบข่าวการมาของภิกษุสงฆ์ได้อย่างไร นางจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พระเถระพร้อมด้วยมหาชนณที่นั้นฟัง พร้อมทั้งขออุทิศทักษิณาทานที่เกิดขึ้นนี้แด่ท้าวเวสสวรรณมหาราช ฝ่ายพระสารีบุตรได้กล่าวชื่นชมอนุโมทนา พร้อมทั้งแสดงธรรมให้อุบาสิกาได้เห็นแจ้ง อาจหาญร่าเริงแล้วจึงกลับสู่อารามดังเดิม และเรื่องราวที่นันทมารดาได้สนทนากับท้าวเวสสวรรณมหาราชและยุ้งข้าวที่ไม่มีพร่องของนาง ก็ได้เลื่องลือไปในหมู่ชาวเมือง ทั้งยังได้รับการกล่าวขานเรื่อยมาตราบกระทั่งปัจจุบัน
ยอดกัลยาณมิตรที่เคารพทุกท่านครับ ถ้อยคำของคนโบราณที่กล่าวเอาไว้ว่า แม้มนุษย์จะไม่เห็นแต่ผีสางเทวดาเขาเห็น ก็เป็นคำที่ยืนยันเรื่องราวของนันทมารดา เรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะครับ คือเมื่อเราทำความดีแม้ว่าจะทำในที่ลับตาคน มนุษย์ไม่มีใครเห็น แต่ทว่าเทวดากันละเอียดที่เขามีทิพยจักขุ เขาก็มองเห็นว่าเรากำลังทำความดีอยู่ เขาก็จะมาอนุโมทนาชื่นชม และก็ยังลงปกปักรักษาเราอีกด้วย บางทีก็ยังให้โชคให้ลาภแก่เราอีกด้วยนะครับ เหมือนกับเรื่องราวของนันทมารดาอุบาสิกา ที่ท้าวเวสสวรรณมหาราชท่านเอ็นดูทีเดียวนะครับ จนเนรมิตข้าวสาลีแดงให้เต็มยุ้งฉางไม่มีพร่องเลยครับ
ส่วนบุญกุศลความดีงามนะคะ แม้ว่าจะไม่มีใครเห็น ก็ขอให้เราได้มุ่งหน้าสร้างบุญสร้างความดีเรื่อยไปนะคะพระบุญที่เราได้ทำไว้ดีแล้วนี่เองก็จะย้อนกลับมาส่งผลให้เรานั้นพบกับความสุขความสำเร็จ และยิ่งทำย้ำๆซ้ำๆจนกลายเป็นอาจินกรรม ชีวิตของเรานั้นก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นนะคะ ขอกราบอนุโมทนาบุญกับยอดนักสร้างบารมีทุกท่านมาณโอกาสนี้ค่ะ